บาทครับ
เฮ้ยถึงเหรอเจ็ดแสนเหรอ
ครับ
เฮ้ยกูว่ามันขึ้นไปรับอัดฉีดนานกว่าต่อยอีกเมื่อกี้
เองแล้วเข้าห้องน้ำมันนับตังค์หรือเปล่ากลัวไม่ครบ <laughs> เจ็ดแสนบาทครับท่านผู้ชมครับ
เคยได้เยอะขนาดนี้ไหมเคยได้เยอะขนาดนี้ไหมครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยครับผม ครับ
ใครใครให้บ้างครับน้องชายใครให้บ้าง
ก็มีเฮียตีห้าแสนบาทแล้วก็สจโอเล่หนึ่งแสนแล้วก็บอลเอฟเอกรุ๊ปหนึ่งแสนบาทครับ
ว่าเจ็ดแสนนี่เหมือนได้บ้านหลังนึงนะ
ใช่ครับได้ได้ได้คอกวัวเลยนะครับ
เฮ้ยเราเรา
ครับผม
เราคิดว่าครบห้ายกเนี่ยเราน่าจะชนะนะในส่วนตัว
น่าจะนะยกห้ายกห้าผมได้เต็มเต็มทุกดอกทุกดอก
อ๋อคือมั่นใจเลยนะ
มั่นใจว่าสี่ห้าเราได้ใช่ไหมครับ
เลยครับ
ยกห้ายกห้าออกมาจากมุมนี่น้องน้องคิดสิ่งใดเป็นสิ่งแรกเลย
สี่ห้าได้ อ่านึกถึงลูกพี่ครับลูกพี่ได้เป็นล้านครับ
อืม
ก็ยกห้ามาผมก็เตะได้เขาเตะเบาผมก็เตะคืนหนักหนักทุกดอกก็มันก็เข้าครับ
สี่ให้ห้าแสนก็โจลี่แสน
อ่าอ่ามีอะไรฝากถึงแฟนมวยบ้างครับ
ก็ฝากแฟนคลับแฟนมวยทุกคนแล้วก็พี่น้องชาวทีเด็ดเก้าทุกคนครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณครับ
อ่านี่ครับความ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องชาย
ในใจของพลอยรุ้งเพชรรับอัดฉีดเจ็ดแสนบาทถือว่าเป็นอัดฉีดประวัติศาสตร์จริงๆนะครับผม
ไม่เคยได้ มากสุดแค่สามแสนครับ
อ่า
ช่องเจ็ดสีครับ
แล้วบอกไม่เคยเลยนะมากสุดสามแสน
อันนี้เยอะที่สุดในชีวิตครับ
เออ
อ่า
หากหากมีหากมีโอกาสแก้มือกันเหนือธรณีอีกครั้งหนึ่งก็
ก็ได้ครับ
ก็น้ำหนักไหนดีน้องชาย
ร้อยสิบสามครึ่งก็ได้ครับ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ต่ำๆเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่
ร้อยสิบสามร้อยสิบสาม
สิบสาม นี่คือต่ำสุดแล้วต่ำกว่านี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับผม
อ่ะ
เป็นไงบ้างเกมบนเวทีเขาหนักกว่าไหมต้นต้น
ต้นต้นก็หนักกว่าแต่ปลายผมได้ครับปลาย
เองโดนแล้วมีสะดุ้งตรงไหนบ้างไหม
ไม่ครับก็โดนแต่หมัดนะพี่แต่หมัด
เออต้นต้นก็เตะเตะเข้าไหมหรือว่า
โดนไหน ก็เข้าครับแต่ว่าไม่เตะ แต่ยังไม่เจ็บขาด้วยพี่
เออ
อ่าโอเคครับนี่คือความรู้สึกของทางด้านพลอยรุ้งเพชรครับหลังจากที่ได้รับอัดฉีดเจ็ดแสนบาทครับอ่าฝากติดตามด้วยนะครับผม
เป็นไงไฟต์นี้เจ็บตัวเยอะ